Yeah คิวคิวรวมพลคนน่ารัก คิวคิว
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
น้องๆพร้อมที่จะปาร์ตี้กันหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
และปาร์ตี้ในวันนี้ก็คือปาร์ตี้ว้าวซ่ากับฝาแฝดสุด cute เย้ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมหม่ำกันเลยครับ เมนูน่าทานในวันนี้ก็จะมีโชยุราเมงอุด้งไก่โคโรเกะและก็เกี๊ยวซ่าครับนอกจากนี้ก็ยังจะมีซูชิแล้วก็ผลไม้หลากสีอีกด้วย โอ้โหเด็กๆทานกันไม่พูดไม่จาเลยนะครับสงสัยจะอร่อยมากเลยใช่ไหมครับถ้าอร่อยยกนิ้วเยี่ยมให้หน่อยครับ
ว้าว
ใครชอบจานไหนบ้างครับอามี่ชอบอันไหนครับ
เจ้ากูดงครับ
อาเมอร์ครับชอบอันไหนครับ
ชอบไฟโฮระเกะ
น้องเอวาครับ น้องอัญญาครับ โอเค น้องอามี่ครับอามี่กำลังทานไอติมรสอะไรครับ
นมสดครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
น้องเอวาครับ น้องเอวาทานไอติมรสอะไรครับ
นมสดค่ะ
อัญญากำลังทานไอติมรสอะไรครับ
เออช็อกโกแลต
อัญญาครับอร่อยไหมครับ
อร่อย
ว้าว
น้องๆครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดื่มนมพร้อมกันแล้วล่ะครับน้องๆทางบ้านล่ะครับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเรามาดื่มนมพร้อมกันเลยครับหนึ่งสองสามเอาชน ดื่มนมเลยครับ
ไปด้วยกัน คิวคิวขอแค่ยิ้มให้กันทุกวันคิวคิว
โอ้โหใครรู้บ้างครับว่านมมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
สีแดง
เก่งมากเลยครับถ้าใครอยากตัวสูงแล้วก็ลองดื่มนมดูนะครับเพราะนมมีแคลเซียมสูงครับ โอ้โห น้องๆทุกคนดื่มนมกันเก่งมากๆเลยล่ะครับแล้วน้องๆทางบ้านล่ะครับดื่มหมดแก้วหรือเปล่าวันนี้พี่คิวคิวรู้สึกสนุกมากเลยล่ะครับก็ต้องขอขอบคุณภูลิสคิส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บยิ้มปั๊บวางจำหน่ายแล้วที่ Help Up และ Pharmacy Fascino Shopee Lazada ร้านอาหารไดกิยะบายสโตอิจิ ร้านไอศกรีมเด็กหญิงไอติม และลูกโป่งจากร้านเจี๊ยบโบโซบอลลูน เสาร์หน้าเราจะมีของเล่นอะไรมาให้น้องๆได้เล่นกันบ้าง ต้องติดตามกันให้ได้นะครับ วันเสาร์ เก้าโมงสี่สิบห้า ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สำหรับวันนี้มีความสุข cute ๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ลูกได้เอ่อมาแสดงความสามารถ ส่วนความต่างก็คือเอวาเขาจะชอบเล่นกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิค่ะ ส่วนอัญญาก็จะเล่นกิจกรรมที่ต้องใช้ activity แบบที่มีความกระตือรือร้นนิดนึงอะค่ะ
เอวาก็จะชอบระบายสีวาดรูปอะไรเงี้ยครับ อัญญาก็จะชอบปีนป่ายกระโดดโลดเต้นอะไรอย่างงี้
ตื่นเต้นแทนน้องค่ะ เพราะว่าน้องได้แสดงออกหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ต่างกันเกือบหมดเลยค่ะ อาร์มี่เขาจะถนัดซ้าย อาเมอร์เขาจะถนัดขวา อาร์มี่เขาจะชอบชอบนุ่มนวลนุ่มนวล อาเมอร์เขาจะเหมือนสายบู๊หน่อยค่ะ ไม่ค่อยเหมือนกันค่ะ ภูมิใจมากเลยค่ะ
ภูมิใจค่ะ
เสื้อลิขสิทธิ์แท้จากรายการ Q Q Family Club พร้อมให้ช็อปแล้ววันนี้ มีหลายสีหลายไซส์ให้เลือก ถูกใจตัวการ์ตูนลายไหน เลือกได้เลย สแกน คิว อาร์ Code แล้วจับจองกันได้เลยครับ
คิวคิวน่ารักที่สุดในโลกนี้ คิวคิวเรามาเต้นไปด้วยกัน คิวคิวขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน คิวคิวรวมพลคนน่ารัก ที่แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไงจะไปคิว
Amarin Tiwi.